ถือว่าเราได้แก้มือแล้วเนาะรอบนี้ตัวคูณของเราเยอะอยู่สองร้อยห้าสิบห้าเออเอาสิสูตรปังจากแม่แสนสอง กันด้วยแน่จ้าวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเล่นเกมต้นไม้แห่งโชคลาภกันจ้า วันนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเราพกงบมาเยอะมากๆเลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองแต่ว่าเราก็เล่น bet ไม่น้อยหน้าเลยนะจ๊ะเออสี่ร้อยบาทไปเลยจวดไปยาวไปได้ตังค์เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เราก็คือจะเพิ่ม bet เมื่อนั้นนั่นเองเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าเกมนี้เราจะได้เล่นต่อไปหรือเปล่าถ้าหากว่าเข้าโบนัสไปแล้วเนาะเพราะว่าตัวคนมันเยอะนั่นเองอาจจะได้จบเกมไปเลยก็ว่าได้เออสวยอือหือหมื่นหกเอาจบเกมได้เลยมั้งแบบนี้เปิดฉากมาก็สวยเลยเนี่ยสาวโอเคได้เรื่อยๆไหลยาวๆเลยจ้ะแม่ตรงนี้แน่นอนเน้นไปเลยนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทโอ้โหเลิศจริงปังจริงจ้ะแม่ปั๊บเดียวตังสามหมื่นไปแล้วนะคะแต่ว่าเราพกงบมาเยอะเพื่อการว่าจะได้กำไรสักแสนนะเอ้ยตามรหัสตังหลักแสนแล้ววันนี้โอเคสวยพันเก้ามาพอให้พันสองโอเคดอกนี้แน่นอนไปเลยเนาะห้าพันแปดจ้ะเราก็จวดไปยาวไปใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะคะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะสาวๆมีสูตรมีเทคนิคก็คือใส่ไปจากไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วเนาะโอ้โหอันนี้สวย แปดพันสาม จ้ะเออเอาสิมันสุดปังจริงๆเว้ยเกมนี้อาจจะไปยาวไป ใครนะคะที่แบบว่ามีสูตรมีเทคนิคเด็ดๆอยากจะแนะนำให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลจริงๆก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันละกันนะจ๊ะอันนี้พันแปดสวยไปกันต่อเลยจ้าจวดอือหือมาพายสวยโอ้ อืม อะไรก็ได้ขอแค่แบบว่ามันไหลเรื่อยๆไหลยาวๆได้ตังค์เยอะๆนั่นเองเดี๋ยวนี้แน่นอนเน้นๆไปเลยนะจ๊ะแปดพันเจ็ดจ้ะเออมันเลิศมันปังเว้ยปั๊บเดียวตังห้าหมื่นไปแล้วนะคะไม่ไกลเกินเอื้อมจ้ะอีกนิดนึงถึงหลักแสนแน่เลยหุยเกือบเข้าโบนัสเสียดายอ่ะ โอเคเราก็ไปเรื่อยๆยาวๆเลยเนาะถ้าหากว่าเพื่อนๆมีงบน้อยทุนน้อยนะคะแล้วแบบว่าอยากจะลองเล่นเนี่ยจะบอกว่าเล่นได้จ้ะแม่เพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำของเขาแค่บาทเดียวเนาะบางเกมเนี่ยก็จะมีการซื้อ feature free spin อยู่ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีสูตรไม่มีเวลาในการเล่นอะไรแบบเนี้ยก็คือซื้อได้เลยจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้ตังค์ไวๆนั่นเองเนาะสาวโอ้โหหลังๆเริ่มจะไม่ได้แล้วสิอาจจะว่าไปแม่อือหือ เอาแล้วเอาแล้วอุ้ย โอเค ได้อยู่วายต่อแม่เออเริ่มได้เริ่มกลับขึ้นมาแล้วโอเคนั่นนั่นมาแล้วแม่อือหือเกือบได้สี่ตัวด้วยนะโอ้โหเสียดายเลยอะมาจ้าสาวไม่เป็นไรนะคะได้สามตัวก็คือหมุนกันยาวๆเลยจากงานนี้เอาแล้วจ้ะรอโหลดแป๊บนึงโอเคเริ่มได้เลยขอถุงทองเยอะๆจ้ะแม่อือเปิดฉากมาก็ถุงแดงสองถุงไปเลยจ้ะน้องโอ้โหปังจริงขอถุงแดงอีกหนึ่งจ้ามาควายเลยไปไปหน่อยนึงดอกนี้เฮ้ยโอ้ยได้ตัวคูณไปจ้ะสาวเน้นๆไหมดอกนี้มาขอให้สวยอะไรก็ได้นะจ๊ะขอแค่แบบว่ามันได้เรื่อยๆตัวคูณเยอะๆเอ้ยรอบนี้รอบนี้มาควายสวยได้ตัวคูณเพิ่มแล้ว หุยถุงทองถุงแดงอะไรไม่ได้เลยได้แต่ตัวคูณแล้วตอนนี้ สวยสวยสวยขอถุงแดงถุงแดงถุงแดง โอ้ยได้ไหมเนาะ อ้าวหมดเฉยโห กำลังหมุนเรื่อยๆหมุนยาวๆนะคะหมดเฉยเลยได้ตังมาเพิ่มหมื่นสี่นะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจเลยเราก็ต้องเล่นต่อสิจ้าเออถึงแม้ว่าจะได้กำไรแล้วก็เถอะนะไปกันต่อจ้ะแม่วันนี้จวนให้สุดจวนให้ปังอือหือเอามาอีกจะสาวยาวๆกันไปมา นิดนึงเออได้อยู่ได้อยู่ โอเค สองพัน มาพอยตรงนี้อีก หนึ่งพันสี่ร้อย ไหลจวดไปจาก แปดพันเจ็ดร้อย เอาแล้วเอาแล้วจวดอีกแล้ว สองพันห้าร้อย ไหลอีกไหมแม่อือหือ หมื่นสามพัน ไปจากงานนี้จวดอีกแม่ว่าตรงนี้มาพอยสวย หกพันเจ็ดร้อย ได้อีกดอกนี้เราไป สองพัน กว่าโอ้โห ปังจัดปังจริงแม่ดอกนี้ สามหมื่นเก้าพัน เอาแล้วเอาแล้วมีกำลังใจแล้วนะคะตอนนี้ตั้งหลักแสนแล้วอ่ะโอ้โหขอแก้มือตรงที่เข้าโบนัสเมื่อกี้แล้วแบบว่ามันจบเกมไวนะคะตามล่าหาตังโบนัสเอ้ยหาโบนัสอะตอนนี้อือหือ จะเข้าโบนัสให้ไหมเนาะ โอเควายแม่มาพอยโอ้โหสองหมื่นเออเจ็ดร้อยห้าสิบมาพอยอีกห้าพันไหลไปอีกจะแม่หกพันหกโอ้โห ดอกนี้ปังอีกแล้วจะสาวสามหมื่นสามเลิศจริงปังจริงตังตอนนี้คือแสนสามไปแล้วนะคะเยอะขนาดนี้คือสามารถจบเกมได้เลยถอนตังได้เลยแต่ว่าที่เรายังไม่จบเกมเพราะว่าตอนนี้คือตามหาโบนัสอะหุยหกพันเจ็ดไหลไปอีกแม่หกพันสามมาพอให้เจ็ดพันห้าโอ้โห ดอกนี้แน่นอนเน้นๆไปเลยนะคะสามหมื่นโหเลิศจริงปังจริงสาวไปต่อไปต่อต้องได้โบนัสต้องได้แล้วจ้ะ เอ้ยนี่มาแล้วนี่แหละที่รอมาเนิ่นนานมามาแก้มือจากเมื่อกี้สิจะได้ไหมรอบนี้เออสวยมาจ้ะแม่ตะคุณถุงทองถุงแดงอะไรก็กันไป เอ้ยได้ถุงทองสักทีเมื่อตะกี้มันไม่ได้ถุงทองอ่ะเจ็บใจตรงนี้เลยนะคะอันนี้อันนี้อันนี้ได้เออสวยไปต่อแม่ไปต่อมาไปได้ตัวคุณเน้นๆไป เอามาอีกขอถุงทองอีกหน่อยนึงเอ้ยเลยป้ายเลยป้าย เอ้ยได้แล้วถุงทองสองถุงแล้วนะจ๊ะแม่เอามาอีกเอามาอีกถุงแดงก็ได้อะ เฮ้ยพูดปุ๊บได้ปั๊บรอดว่ะเกมนี้โอ้โห คูณกันยาวๆระนาวไปเลยวันนี้ขอถุงแดงอีกสักสองถุงก็แล้วกันนะจ๊ะ จะได้ไหมนะ อ้าวได้สองถุงแล้วขาดอีกแค่ถุงเดียวเท่านั้นนะจ๊ะขอถุงแดงอีกหนึ่งถุงถุงแดงอีกหนึ่งถุงถุงแดงอีกหนึ่งถุงโอ้โห เลยป้ายไปหน่อยนึง มาใหม่มาใหม่มาใหม่ เฮ้ยได้ตัวคูณเพิ่มสวย อือหือตัวคูณเพิ่มเรื่อยๆเลยชอบ เอาอีกแล้วเลยไปอีกแล้วขอถุงแดงอีกแค่ถุงเดียวเท่านั้นจ้า หืมถุงทองเมื่อกี้แบบว่าแวบไปเลยโอเคก็ยังดีที่แบบว่าตัวคูณของเราเพิ่มเรื่อยๆเนาะโอ้โหหมดเฉยเลยเอาไม่เป็นไรนะคะถือว่าเราได้แก้มือแล้วเนาะรอบนี้ตัวคูณของเราเยอะอยู่สองร้อยห้าสิบห้าเออเอาสิสูตรปังจากแม่แสนสองไปเลยนะคะโอ้โหสาแก่ใจอีชอยยิ่งนักแป๊บเดียวตังของเราก็คือ สองแสนแปดหมื่น ไปแล้วจ้ะนี่แหละที่ต้องการนะคะใครที่แบบว่าอยากจะเล่นเกมปังๆก็คือต้องลองเกมนี้เลยนะสาวมันปังจริงเด็ดดวงจริงซึ่งวันนี้เราก็จบเกมกันดีกว่านะคะ say goodbye กันเลยจ้าเพราะว่าตังค์เยอะแล้วเนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า